ครับผมลุงทิศแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะ นี่นะครับ เช้านี้ผมก็ได้เอาขนขยะออกไปแล้วครับเที่ยวสองเที่ยวแล้วเนาะครับเนาะครับเบิด เอาออกไปเบิดแล้วครับขยะก็ดีนะครับ ผมก็ แล้วธุระผมว่าสิย่างไปเล่นนำคุณยายจักคราวเนาะครับเนาะ ไปถามข่าวถามข่าวเบิ่งเพราะว่า บ่ได้ย่างไปคุยกับเลาอยู่สองสามมื้อแล้วครับบ่ได้ไปคุยกับเลา มีแต่ไปแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ผ่านบ่บ่ได้นั่งคุยกับเลาเนาะครับเนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปหาคุณยายทวดก่อนครับครับ
เลาก็จัดการเฮ็ดเมี้ยนขยงขยะ หญ้าหม้องใด มันป่งขึ้นเลาก็เอาเลื่อยมาตัดเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด
ครับ
มันเดินเลาก็หญ้าสิเอาเสียมเสียออกกระจกถากออก เลาเป็นคนขยันพ่อใหญ่ทิดน่ะ
ครับ
แต่ว่าแล้วแล้วเดี๋ยวนี้แล้วธุระแล้วแม่นบ่
ครับแล้วล่ะครับ
เออเลาแล้วธุระแล้ว
ครับ
เลาก็เลยมาแวะแม่ยายทวด
ครับ
อือมาแวะยายทวด
<chuckles>
เอออาจจักหน่อยก็จักอิหยังอีกละเลาเลาเฮ็ดอยู่เบิดมื้อ
ครับ
อันนั้นนี่เลาก็เฮ็ดอยู่บ่ได้เซาเลาคนขยันน่ะลายยายทวดออนซอนเลาว่าซะ
ครับ <chuckles>
ออนซอนว่าเลาดู๋เลาขยันคือลูกเขยคือลูกเขยยายทวดก็ดู๋คือกันเออ
ครับ ครับผม
ลูกเขยผู้ในบ้าน
ครับ
ลูกเขยผู้นี้เขย
<laughs>
เขยผู้นี้ก็ดู๋ไปคนละอย่าง
ครับ
อือแต่ว่าอั่น จั่งใดก็ช่วยกดไลก์กดแชร์ อั่น แล้วก็ขอบบุญขอบคุณผู้ที่กดไลก์กดแชร์ให้พ่อใหญ่ทิดที่มีคะแนนมีเหรียญขึ้นมา
ครับผม
ให้คือหมู่เลาก็ขยันอยู่ดอกขยันเทิงถ่ายคลิปถ่าย YouTube เลาก็ขยันอยู่
ครับ
เออเออกดหายไปบ่ลางเที่ย
<laughs> เออ
เออแต่ว่าเว้าให้เลาเลาก็เอาให้อยากให้เลาได้ขอให้เลาได้
ครับ
ให้เลาได้เลาดีให้เลา ให้เลามีแรงใจว่าเจ้าของนี่แก่แล้วอายุแก่กว่าหมู่แล้วก็เฮ็ดได้นะคันผู้ข้าว่าเฮ็ดเฮ็ดได้นี่ก็ถือว่าเรานี่เป็นคนเก่ง
ครับ ครับ ครับ
เป็นคนเก่งที่ที่ในวงการนี้คือแก่กว่าหมู่เนาะ
ครับ ครับผม
อาจสิบ่มีความคิดเฮ็ด เฮ็ดได้นะก็เฮ็ดได้คือเด็กน้อยอยู่นะค่ะก็เลยช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุนเลา
ครับ ครับ
แล้วก็พี่น้องทั้ง เอฟ ซี ก็ขอบคุญขอบคุณ กดไลก์กดแชร์ให้พ่อใหญ่ทิดแหน่เด้อค่ะเด้อ
คร
อืมอ่า
ับขอบคุณหลายๆครับ
อืมอ่า
<laughs> นี่คุณยายทวดของเราเนาะครับเนาะ
อืม
<chuckles>
อืม
ตื่นมาเลาก็นี่ล่ะครับมานั่ง เลาก็นั่งอยู่นี่ล่ะครับอยู่
นั่งอยู่ซี้ล่ะ
ครับ ไผออกไผเข้าเลาก็รู้จักเบิดล่ะครับ
เบิดมื้อ
เพราะว่าเลา
จักเบิด
เป็นคนกดประตูเนาะ แม่นบ่ยายทวดเป็นกดประตูอยู่นี่
เออ ผู้แล กดประตูบ้านแล้วก็ดูแลลูกหลานต่างๆลูกหลานข้อยนี่เฮ็ดกินเฮ็ดอยากก็ก็เขาก็บ่เฮ็ดกิน
ครับ ครับ
ก็ดูแลบอกว่าพวกอัน อันทีมงานทั้งหลายนี่สิได้กินหยังมื้อนี้
อ๋อ
แล้วบกพร่องอิหยังเขาก็มาขอเงินนำยายทวด
ครับ
ไปซื้อเออ
ครับ
ซื้ออิหยังเพอิหยังหักก็มาขอนำยายทวด
เออ ครับ
นะลูกข้อยน่ะบ่ตื่นง่าย
ครับ
แต่ว่าเที่ยงพู้นนอนดึกพร้อม
บ่ว่าสิแก๊สเบิด
อืออิหยังเบิดก็มาเอานำยายทวดอืม
เอ่อ น้ำแข็งนะครับ มายามมื้อเช้าเนาะ แม่นบ่ยายทวด
<laughs> เสียก่อนง่ายดอกเงินน่ะ
<laughs> ยายทวดเป็นผู้
<laughs> เป็นบริ
จกเป็นผู้มาเบิกนะครับมาเบิกกับยายทวดเรานี่ล่ะครับ
เออเป็น เออเป็นผู้บริหารทางค่าใช้จ่าย
ครับ ค่าใช้จ่าย
เออ แล้วก็ดูแลลูกหลานเจ้าของมื้อนี้ลูกกูสิกินหยัง
ครับ
เฮ็ดให้ลูกกูกินแหน่เด้อมื้ออื่นสิกินหยังถามอันนั้นอันนี้เด้อก็สั่งเฮ็ดอันนั้นเด้อให้ลูกกูกิน
ครับ ครับ
เออจั่งซั้นล่ะ
แม่นหยังขาดเหลือก็นี่ครับ
แม่บ่
มาเอากับยายทวดนี่ล่ะครับก่อน
เออ อืม
เพราะว่า หัวหน้าเพิ่นก็พู้นล่ะ บ่ทันตื่นง่ายเนาะ เพิ่นหัวก็นอนว่างหั้น
โอ๊ยลูกเพิ่นนอนดึก
นอนดึกครับ ลางมื้อก็
เอาเอานอนหัวค่ำบาดมันตื่นบัดมันตื่นมาสามทุ่มสองทุ่ม
ครับ
มันก็เล่นต่อ
ครับ จนพู้นล่ะ ลางมื้อก็จนแจ้งเนาะ จั่งได้นอนแม่นบ่ยายทวด
พอพ่อมันก็นอนว่าหั้น
นั่น เราก็นอนว่างหั้นครับ
พ่อมันน่ะ
ครับ
ลูกมันนอนตีสี่พ่อมันนอนตีห้าตีห้ก
โอ <laughs> เอ้ย
ก็สร้างหัวมันก็บักอันนี้มันมักมันอัน มันมันมักนอนอัน
ครับ
มันมักนอนอันกลางวัน
ครับเพราะว่ากลางคืนเขาบ่ค่อยได้นอนเดะแม่ยาย
ฮอดเที่ยง จ้า
ก้อนได้เปรียบเด้
อือ
ฮ้วย ตายเป็นเมื่อ
<laughs> แม่ คือจั่งว่าเมือมื้อคืนจารย์โตย
บ่ได้เมื่อยหรอครับ
บ่อ๋อ
ให้ลูกน้อง
อยู่นี่อยู่บ่เมื่อคืนนี่
อยู่ครับยายให้ลูกน้องขึ้น
เป็นจั่งใด
เออ
การแทน
คือเป็นตาม่วนตายแท้เมื่อคืนนี่ ห่าผัวกูลงไปเบิ่งซะหนอว่า
<laughs> เออ เออ จารย์โตยครับ <laughs> เออ
<laughs> จักแม่นหยังแหน่ล่ะเพิ่นร้องเพลงบ่เพิ่นเฮ็ดอิหยังกันเมื่อคืนนี่
เออ เพิ่นซ้อมรำกลอนประยุกต์แหน่เดะ ตอนดึกดึกมาจักหน่อย
บ่
ครับ หลังจากซ้อมเป็นเพลงเป็นกลอนรำเดินอิหยังเพิ่นก็เลย ซ้อมเป็นรำกลอนประยุกต์นะ
โอ
ค้รับ ตอนดึก
อืม อา ก็รำม่วนอยู่ดอกเนาะอืม
ครับรำม่วนครับ
อืมม่วนอยู่ แต่ว่าอัน มันก็ รำยกอ้อยกคูนจังหวะเดียวกันก็มันไม่พราวแต่แพรวพราวจั่นกว่าหั้นจักหน่อย
บ่ โอ้ จะ จะจัดกว่านั้นจักหน่อยเนาะ
จัดกว่าเลาจัดกว่า
ครับ
เพราะว่าหมอลำโตยเป่าแคนแล้วมื้อนั้น
แม่น ครับ
เออ จังหวะเดียวกัน
ครับ
อันสารคามคือกันนั่นล่ะอัน
ทำทำนอง
ตรวจตรวจแต่ทำนองนั่นล่ะทำนองเดียวกับว่ามีนั่นล่ะแต่ว่ามันจั่น
ครับ ครับ
จัดกว่าหั้นมันตาดขึ้นตาดลง
ครับ <laughs> เออ
เออ ให้ อันนี้ล่ะก็ดีดอกเรามาซอยเนาะ
ครับผม
เรามาเราก็เข้าไปเราก็ได้หมอลำมา
ครับ
มาเพิ่มเติม
ก็
หางเคียงเขาบ่เอามีอยู่เอาหางเคียงไปเด้อ
เออ
เอามาเอามาหนึ่ง
บ่
เออบักเอ็มนี่มันก็สิมาแต่เก่าแล้วมันก็สิออกแต่เก่านี่เนาะ
ครับ มันก็อยู่กับบ้านนี่เนาะ
มันก็เหลืออยู่สี่เออมันเหลืออยู่สี่คน
ครับ
แม่ยุ้ยเอามาแต่ศรีสะเกษ
บ่
ผู้หนึ่งอ้าวว่าแม่ยุ้ยเอาหางเคียงมาแต่หึงนี่ได้มาแต่หลายมื้อเติบแล้วยายซั่นคือเอามาเดี๋ยวนี้
อ๋อ ครับ
เอามาบ่เป็นหยังดอกซั่นว่าอันเขาบ้านก็ปลอดภัยเออบ้านเจ้าอย่ามาอีกเด้อข้อยว่าจั่งซี้ห้วยเอาเข้ามาอีกเด้
อืม ครับ ครับ
พ่อก็เบิ่งคือเก่าแม่นบ่
แม่น
อืมที่อั่นก่อนเขาก็เกินก็อยู่นำกันคือเก่านั่นล่ะพ่อใหญ่
แต่ว่าคือจั่งว่าเพิ่นลงอันนี้คือจั่งว่ากิ๊บกับปอนนี่ขนของออกจากบ้านกุ้งน้อยแล้วคือจั่งว่า
เป็นอันนี้ก็
อ่า ผมก็
ผมมันมื้อวาน
เห็นแต่เพิ่นลงอันนี้นะ
ขนขนไวไวมันก็สิแม่นบ่จักเนาะ
ครับ ก็อาจจะกลับบ้านหรือจั่งใดน้องกิ๊บน้องปอน
โอ้ยบ่มีหม้องอยู่ดอก
เออ ก็บ่รู้นำเพิ่นนะครับ
มันค้างแอร์เขาก่อนเด้
แม่น
ก็สิเมือบ้านตั่ว
บ่ โอ้ ค้าง
มันมันมันอันแอร์เขา มันผ่อนผ่อนแอร์เขาเขานำมื้อวานนี่
บ่ อั่น ผู้ ผู้ใด
อีก่อน
บ่ โอ้ อืม รู้ยินรู้ยินแต่เขาว่า
แต่ อืม
ค่าแบบว่าบริษัทแอร์เขานะครับเขาก็มานำ
เออเขานำมาอืมก็ช่างเขาของเขาเนาะ
เออ ก็ช่างเขาเรื่องของเขาครับ
เรื่องของเขา
เออ
แต่ว่าหากแม่นลูกน้องเราก็เลยได้เว้า
เอ่อ มัน
จั่งใดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยค่ะ อัน
เออ
มันเป็นลูกน้องเรา
ครับ
เออ
เพราะว่าเขาก็มาถามอยู่นี่เนาะ แม่นบ่ยายทวด
โอ้ยก็มันใหญ่อยู่นี่ล่ะ
ครับ
อืมช่างเขา
ครับ อืม
อันเพิ่นจักแม่นผู้ใดฝากบักอันอินทผลัมมาให้มื้อคืนนี่
บ่
สองจุกนั่นล่ะสองกิโลน่ะ
โอ้ ครับ
แต่ว่าอั่นลังเดียวสองจุดสองโล
โอ
อัน้มื้อก่อนนั่นก็แม่แม่อ่อนแม่อิหยังก็แม่แอนก็ซื้อแอนอันนี้
แอน แม่แอนบ่
แม่แอนก็ซื้อมา
บ่
แม่โอฝากมาให้เพิ่นว่ามันเน่าว่าซั่น
โอ
อันอันยายยุ้ยว่าเพิ่นก็ได้มาให้บ่หลาย
้ อืม
มันก็สร้าง
ของแม่โอ๋เพิ่นปลูกเองเดะ
เอ้ยสวนเพิ่นงามกะเดี้ย
เอออยู่ อยู่ resort เพิ่น ผมได้ไปอันนี้อยู่ เฮ็ด
อืม
สวนเฮ็ดนี่ช่วยเพิ่นอยู่
อืมอันเป็นเป้าย้อนยำยางอยู่ของเพิ่น
ครับ เดี๋ยวนี้คือสิหน่วยดกแล้วครับ ของแม่โอ๋ก็ดีเนาะ
อืม
ก็บ่ได้ บ่ได้แวะไปหั้นสองปีแล้วครับ สองปีแล้ว
มาขึ้นบ้านเพิ่นก็มาอยู่
บ่
เออขึ้นบ้านใหม่เพิ่นมาอยู่
อืม แต่กี้ก็ไปพักอยู่พู้นเนาะครับ แต่ก่อนโควิดบ่ทันมีโควิดครับ ก็
เออเพิ่นก็
ไปเล่นสายพู้นก็พักอยู่
อืม
หนองคายก็ resort แม่โอ๋นั่นล่ะครับ ครับ
เพิ่นก็ อั่น ดีดอกแม่โอเนาะ
ครับ ดีครับ
เลาก็ดี ดีสุดยอด
<chuckles> ต้อนรับโอ้
เลา
อย่างดีเลย
ต้อนรับแบบนี้ข้อยก็คิดฮอดเลาอยู่เดะ
ครับ
คิดฮอดเลาอยู่
ครับ
เลาบ่มายามง่ายบ่ว่าล่ะแหม
เออ
เออ
นี่ครับ
เออ คันเลามายามก็สิอันนั้นอยู่ดอก ก็สิสั่งที่นอนเลาดอกจัก จักชุดหนึ่งให้
ครับ
ใส่น้อยจักสองพันสามพันจั่งซี้ล่ะ
ครับ
อืม เอาไว้หั้นล่ะ เอาไว้เรือนหนู หนูเขตหั้นล่ะ
ครับผม
สิได้ย้านได้ไปเมี้ยนของอยู่หลานข้อยสิมา
บ่
เออ ลูกอีรุ่นนะ
โอ
ลูกป้ารุ่นนั่น
้
ลูกสาวเพิ่นน่ะสิมา
นางดาวนั่นบ่
อืม
โอ้
เพิ่นสิมาหยังติ เจ้าเห็นมันอยู่เดะเนาะ หนูดาวเนาะ
ผมก็เห็นมันแต่น้อยน้อยพู้นล่ะครับ ก็เล่นนำกันอยู่หลายปี แต่ช่วงเพิ่นเป็นสาว
ไปเต้นหาเคียงเนาะ อืม
ครับ ผมก็
อืม
อยู่นี่ก็ใกล้สิพอสิบปีแล้วเดะ คุณยายทวด <laughs> แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ลึงกับคุณยายทวดคือ คือคุมื้อนี้ครับ <chuckles>
มันบ่ได้ออกมา
ครับ <chuckles> คุณยายทวดเลาก็อยู่ในบ้านเนาะ
อืม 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 ออกมาก็ออกมา
<chuckles>
อั่น คราวเดียวสองคืน
ครับ อืม เลาก็บ่
ข้อยก็กลับเข้าเมีย
เลาส่วนมากแต่กี้ยายทวดเลาจะออกมาตอนจะเปิดวงครับมื้อเดียวนั่นล่ะครับ
อืม
<chuckles> เลาก็
อั่นแต่ก่อนก็มาอยู่ อยู่ อยู่เป็นปีสองปี
โอ้ครับๆ
ก็จั่งเข้าเมีย
นั่นล่ะครับพ้อ
มามันอั่น
พ้อกับผมแต่กี้ก็ ก็แต่มื้อยามเปิดวงนะครับ <chuckles> ผมก็มาอยู่นี่แปด
อืมเปิดวง เปิดวงมาก็
แปดปีแล้วครับ
แปดปีแล้วบ่
แปดปีแล้ว แต่ก่อนผมขับรถให้ดนตรีนะ ทีมดนตรีสี่ปีอยู่นี่
เออ
มามาร่วมอยู่นี่นะครับ
อืม เออ บัดค่าเลิกกันเจ้าก็มาพี้
<chuckles> มา มาพี้คือเก่า <chuckles> เออ
มาก็ดีอยู่ตั่วล่ะ
ครับ
ดีอยู่ตั่วมาก็ดาย
ผมก็ ผมก็ว่าดีล่ะครับ จั่งว่าผมมา <laughs>
เออ มันบ่ได้ทุกข์ยากก็เบิ่งนำกันไปนี่ล่ะ
แม่นๆ
เออ
ๆ ดี หาบ่มีนะครับ หาบ่มีเลยครับ
อืม
ที่ผมไปทำงานมานี่หลาย บ่ว่าสิเป็นภาคใต้ภาคเหนือผมก็ไปมาหมดแล้วครับ ทำงาน
อืม
<chuckles> เอ่อ ไปเบิด ขับรถขับเรือให้เถ้าแก่นั้นเถ้าแก่นี้นะครับ
เออ
ผมก็ไปเบิดล่ะครับ สู้ ผมก็ว่าสู้อยู่นี่บ่ได้จักหม้องล่ะครับ <laughs>
จ้าหาขอบคุณหลาย
ครับผม เอ่อ
ๆ อ่าบัดนี้จบ
ครับผมก็
เอากดไลก์กดแชร์
ครับ ก็สิได้พร้อมกับคุณยายทวดครับ ก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อ
เออ
ขอบคุณผู้ที่กดไลก์กดแชร์กดติดตาม
เออ
ขอบคุณผู้บ่ข้ามโฆษณาบ่ว่าจะ เอฟ ซี ในประเทศหรือว่าต่างประเทศ สปป.ลาวเด้อครับเด้อ เนี่ยครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ นี่ครับยายทวด
อืม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ครับ